Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a
ตัว O Impact วันนี้เราอยู่กับตัวละครที่สามารถเปลี่ยนธาตุได้ และเป็นตัวละคร <coughs> 5 ดาว ที่ใช้ดาบเป็นอาวุธอย่างนักเดินทาง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กด sub และยังไม่กด sub ให้เราสักทีนะฮะ ถ้าใครดูมาหลายคลิปแล้วเนี่ย ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง แล้วก็สวัสดีฮะ เรา MawMeow ch เอง นักเดินทางนั้นก็นับว่าเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่สามารถเปลี่ยนธาตุของตัวเองได้ไปตามแต่ละเมือง ณ ปัจจุบันนักเดินทางของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนธาตุได้ถึง 4 ธาตุกันเลยทีเดียว ได้แก่ธาตุลม ธาตุหิน ธาตุไฟฟ้า และธาตุไม้ ซึ่งแต่ละธาตุนั้นจะมีจุดเด่นและวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไปนั่นเอง โดยวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยธาตุแรกที่ตัวละครของเรามีนั่นก็คือธาตุลมนั่นเอง ก่อนที่จะไปปั้นนักเดินทางนะฮะ เรามาดูจุดเด่นของนักเดินทางธาตุลมกันก่อนเลยดีกว่า จุดเด่นของนักเดินทางธาตุลมนั้นคือการดูดซับธาตุและกระจายธาตุ อีกทั้ง skill ธาตุและ ulti ก็ยังสามารถรวบมอนเล็กได้อีกด้วย และเมื่อเป็นตัวละครธาตุลมที่เน้นการกระจายธาตุ อาวุธและ artifact จึงเน้นไปที่ชำนาญธาตุเป็นหลักนั่นเอง เรามาเริ่มที่อาวุธกันเลยดีกว่านะฮะ อาวุธ 5 ดาว ดาบที่ดีที่สุดนั่นก็คือดาบ Freedom Swan เพราะนอกจากที่เราจะได้ชำนาญธาตุแล้วเนี่ย เรายังสามารถ buff ให้เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย อาวุธ 5 ดาวก็จะมีแนะนำแค่อย่างเดียวนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ อาวุธ 4 ดาวก็ดีไม่แพ้กัน อาวุธ 4 ดาวที่เราอยากจะแนะนำอย่างแรกเลยก็คือ อาวุธกิจกรรมที่ผ่านมานะฮะ นั่นก็คือโทกบุชิกุเระดาบร่มของเรานั่นเองนะฮะ เป็นดาบที่ดีมากๆเลยสำหรับนักเดินทางธาตุลม หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่เป็นซิโฟมูนไลท์ก็ได้เช่นกันนะฮะ และก็สำหรับสายฟรีก็จะเป็นอาวุธ craft อย่าง Iron Sting นั่นเอง อาวุธทั้ง 3 อันนี้นะฮะก็ดีพอๆกันหมดเลยนะฮะ ถ้าใครมีอะไรก็สามารถใส่อันนั้นได้เลย ได้อาวุธกันไปแล้วนะฮะ ทีนี้เรามาดู artifact กันบ้าง artifact เซตที่แนะนำเลยก็คือเซตสีลมนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นเซตเดียวที่แนะนำให้ใส่ด้วยนะ เพราะว่าถ้าใส่เซตอื่นแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะ artifact เซตนี้เราจะใส่ถ้วยหมวกนาฬิกาเป็นความชำนาญธาตุล้วนนะฮะ เพราะยังไงแล้วเนี่ยเราก็เล่นใน combo กระจายอยู่แล้วนะฮะ การใส่ crit rate crit damage หรือโบนัสธาตุเนี่ยไม่มีผลต่อ combo กระจายนั่นเอง อาวุธและ artifact ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูทีมกันบ้าง ทีมนั้นเราจะเล่นสายกระจายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องมีตัวละครที่สามารถแปะธาตุให้เราได้ จากที่เราทดสอบมานะธาตุที่เหมาะสมสำหรับการกระจายที่สุดนั่นก็คือธาตุน้ำและธาตุไฟฟ้า เพราะทั้งสองธาตุนี้เนี่ยสามารถแปะบนตัวมอนได้พร้อมๆกัน จึงทำให้เรานั้นสามารถกระจายธาตุทั้งสองได้พร้อมๆกันเลยนั่นเอง ตัวน้ำที่แนะนำเนี่ยก็จะมีทางฝั่งของซิงชิว เย่หลาน โมนา และบาบาร่า ส่วนตัวไฟฟ้าเนี่ยตัวที่แนะนำก็จะเป็นทางฝั่งของฟิส ยาเอมิโกะ เบโด ชิโนบุ และลิซ่า และเนื่องจากการกระจายธาตุเนี่ยจำเป็นต้องใช้ความเสียหายลมในการทำปฏิกิริยา แต่นักเดินทางของเรานั้นก็มี cooldown skill ธาตุและท่าไม้ตายอยู่พอสมควร เราจึงไม่สามารถทำกระจายได้รัวขนาดนั้น เราจึงจำเป็นต้องใช้การโจมตีปกติฮิตสุดท้ายเข้ามาช่วยในการกระจายธาตุนั่นเอง และเพื่อให้เรานั้นสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องจนถึงฮิตสุดท้าย เราจำเป็นต้องมีตัวโล่เพื่อไม่ให้ถูกขัดจังหวะการโจมตีได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโล่ที่เหมาะสำหรับทีมนี้เลยนั่นก็คือ โล่ของจงหลีและโนเอลนั่นเอง แต่สำหรับใครที่ไม่มีโล่ธาตุหินดีๆเนี่ยเราก็สามารถใช้โล่ธาตุอื่นเช่นกัน โดยที่เราจะเปลี่ยนทีมไปตามธาตุของโล่ของเรานั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมทั้งหมดของนักเดินทางธาตุลม ได้ทีมกันไปแล้วนะฮะทีนี้เรามาดู gameplay กันบ้าง ทุกๆทีมนั้นเราจะเล่นคล้ายๆกันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะอธิบายรวมๆกันไปเลย หลักการและเรื่องที่สำคัญที่เราต้องโฟกัสนั่นก็คือ การแปะธาตุที่ตัวมอนอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นธาตุอะไรก็ตามนะฮะ เพราะอย่าลืมนะฮะว่าเราเนี่ยเล่นเป็นชำนาญธาตุล้วน ถ้าเกิดไม่มีธาตุแปะอยู่บนตัวมอนเนี่ยเราแทบทำ damage ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราควรให้ความสำคัญกับตัวแปะธาตุของเราอย่างยิ่งเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าตัวแปะธาตุของเราเนี่ยใช้ ulti ในการแปะธาตุเราจึงจำเป็นต้องใส่ค่าฟื้นฟูพลังงานให้เพียงพอต่อการกด ulti ได้เรื่อยๆนั่นเอง และถ้าเราเนี่ยสามารถแปะธาตุมอนได้เรื่อยแล้ว ทีนี้เราก็มาต่อกันที่นักเดินทางของเราเลยดีกว่า นักเดินทางของเราเนี่ยสามารถจะกระจายธาตุมอนได้มีอยู่ 3 เงื่อนไขนะฮะ อย่างที่ 1 คือ skill ธาตุ อย่างที่ 2 คือ ulti และอย่างที่ 3 คือการโจมตีฮิตสุดท้าย การเล่นนักเดินทางเป็นตัวกระจายเนี่ยเราต้องทำ3เงื่อนไขนี้ให้ผ่านนะฮะ เพราะถ้าเกิดขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ย damage ของเราจะหายไปเยอะมากๆเลย ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับการเล่นนักเดินทางธาตุลม เอาจริงเนี่ยนักเดินทางธาตุลมเนี่ยเก่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะฮะ เพราะว่านักเดินทางธาตุลมเนี่ยเป็นนักเดินทางที่เราเล่นน้อยที่สุดแล้วนะฮะ เพราะนักเดินทางธาตุลมเนี่ยก็นับว่าเป็นนักเดินทางที่เล่นยากที่สุดแล้วและอ่อนที่สุดแล้วนะฮะ แต่พอมาเล่นดูเนี่ยมันก็เก่งกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยนะฮะ เราสามารถลง Abyss ได้ถึงชั้น 11 ห้องสุดท้ายโดยได้ดาวครบทุกดวงด้วยนะฮะ จริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าจริงๆ แล้วเนี่ย damage มันแรงเพราะว่า sup DPS เราเก่งนะฮะ แต่เราอยากจะบอกว่าทั้งเปโตและฟิตของเราเนี่ยลืมเปลี่ยน artifact ทั้งคู่เลยนะฮะ ทั้งฟิสเนี่ยมี artifact แค่ 2 ชิ้นเองนะฮะ ส่วนเปโตเนี่ยใส่ artifact ไม่ครบเซตนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย damage ที่เห็นอยู่เนี่ยล้วนมาจาก damage ของนักเดินทางทั้งนั้นเลย นี่จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่านักเดินทางของเราเนี่ยไม่ได้ปั้นมาแค่เล่นๆนะฮะ แต่มันสามารถใช้งานได้จริงเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเก่งระดับ meta นะฮะ ถึงเรายังไม่เคยเอาไปลง Abyss ชั้น 12 นะฮะ แต่เท่าที่เราดูเนี่ย damage ก็น่าจะผ่านได้แต่น่าจะได้ดาวไม่ครบนะ แต่แค่นี้เนี่ยก็นับว่าเก่งมากๆแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับทั้งหมดของนักเดินทางธาตุลม เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปของนักเดินทางธาตุหินนะฮะ ถ้าใครอยากช่วยเราปั้นหรือมาดูว่าเราปั้นตัวละครนี้ยังไงเนี่ย ก็สามารถเข้ามาดูได้ใน live stream นะฮะ ถ้าใครไม่อยากพลาด live stream ของเราเนี่ยก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะฮะ เวลาเราจะขึ้น live stream เนี่ย YouTube จะได้แจ้งเตือนก่อนนะ แต่ก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้เราปั้นตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ หรือจะมาคอมเมนต์ถามใน live stream ก็ได้นะฮะ เราจะตอบทุกคำถามเลยนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ไปละ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะฮะ แล้วเจอกัน